สวัสดีครับ วันนี้นะก็หยิบเกม Fatal Frame ภาค Mask of the Lunar Eclipse นะ ของเครื่อง Switch นะครับ มาเล่นบน Odin ทู Portal นะ ตัวนี้จอ เจ็ด นิ้วนะครับ โอ แอล อี ดี Screen Full เอช ดี หน้าจอนี้รองรับถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยนะ แต่นะก็เอาแค่ หกสิบ พอนะครับ มาเรามาดูกันนะครับ เกมนี้นะขอปรับภาพแบบนี้แล้วกันนะ เอียงๆนิดนึง ไม่งั้นมันจะสะท้อนเห็นหน้านะนะครับ อันนี้เป็นมอดภาษาไทยด้วยนะ จากเพจ Land and Hack นะครับ มอดตัวเล็กก็ยังอ่านได้อยู่นะ เพราะมันชัดอยู่นะครับ มีแปลให้ก็ดีแล้วนะฮะ
これ。
อันนี้ต้องแจ้งนิดนึงนะครับว่า ความจริงสีของตัวละครเนี่ย
美咲。
มันจะ
美咲。
เข้มกว่านี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ย มันเลยดูซีดนะ ความจริงนี่สีเนื้อ สีเนื้อ สีตรงนี้มันจะสว่างหน่อยนะครับ ตาเนื้อนะ ถ้ามองด้วยตาเนื้อนะครับ อันนี้เวลาน้าถ่ายวิดีโอมันได้เท่านี้แหละ มันโฟกัสได้แค่นี้จริงๆ
ここに鍵があるかも。
โอ้ยกูต้องมาเล่นเกมอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะ ซาวมันนะฮะ น่ากลัว เย้ย ผีขึ้นบันได ตะมุตะมิมากนะ นางเอก ท่าวิ่งก็น่ารัก ถ้าเล่นตัวมอสที่เขาแจกมานี่เลือดกำเดาไหลอ่ะ โอ้ยเดี๋ยวเมาเมาเมาทิศ ขึ้นบันไดนะครับ เงยหน้าก็ได้นะ ส่องไฟได้ทั่วเลย เอาล่ะครับ ก็จะได้ชมประมาณนี้นะ นะจะให้ดูนะครับว่า เกมนี้นะใช้ Turnip Driver เวอร์ชัน ยี่สิบสี่จุดสามจุดศูนย์ อาร์ หก นะ ในการเล่นนะครับ ก็ใช้งานได้ดีทีเดียวล่ะ มาเทสให้ชมนะครับ